สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ หัวข้อนี้ก็คือพลังงานอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ เป็นตอนที่ เก้าสิบหก แล้วนั่นเอง ถ้าชอบตัวเลือกไหนเลือกได้เลยนะคะ ตัวเลือกที่ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เป็นการอ่าน General นะคะ แนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v star เก้าเก้าเก้า ชัวร์กว่าชัดเจนกว่าถามได้ทุกเรื่องทุกอย่างเลยนะคะ บางเรื่องที่เรารู้สึกว่าไม่กล้าเปิดใจไม่กล้าคุยกับใครเป็นเรื่องที่ sensitive นะคะ มาได้นะคะ มาปรึกษาได้จะได้ดูให้ว่าจะต้องทำยังไงจะต้องจัดการยังไงนะคะ จะได้แบบ ดูให้ว่ามีทางออกไหนที่ตอบโจทย์กับคุณบ้างนะคะ ดีกว่าเก็บไว้แค่คนเดียวนะ พลังงานกองที่หนึ่งนะคะ ออกมาว่าใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆ ช่วงนี้อาจจะดื่มน้ำเยอะหน่อยนะ ช่วงนี้อาจจะต้องหาวิธีการดื่มน้ำเปล่าเยอะๆนะคะ เผื่อร่างกายมีปัญหาอะไรจะได้ดีขึ้นได้นะคะ เอ่อ ให้อดทนนะ ไม่ว่าคุณกำลังฝึกทำอะไรหรือกำลังทำอะไรอยู่ขอให้อดทนใจเย็นๆนะคะ ทุกอย่างมันใช้เวลาอย่ารีบ มันอาจจะเกิดขึ้นในเวลาที่คุณไม่ได้กำหนด มันอาจจะเกิดขึ้นช้ากว่าที่คุณกำหนดหรือต้องการก็ได้ แล้วก็ช่วงนี้อยากให้อยู่กับตัวเอง อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งหมดหวัง อย่าเพิ่งเศร้า บางทีสิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณถามหา มันมาไม่ถึง ใช่ เพราะมันยังไม่ถึงเวลา แต่คุณต้องใจเย็น เดี๋ยวถึงเวลามันจะมาแน่นอนนะคะ แอนรู้สึกว่าการรอคอยของคุณน่ะยังไม่จบนะ ยังไม่สิ้นสุดนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบ ช้าไปกว่านี้แล้วอะ เดี๋ยวมันจะมีโอกาสเข้ามา แต่ว่าต้องใจเย็นๆ คุณอาจจะรู้สึกอยากได้โอกาสเดือนนี้เลย มันอาจจะมาเดือนหน้าเดือนถัดไปแทนอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะคะ แต่ว่าอยากให้ใจเย็น อย่าเพิ่งไปคาดเดาสถานการณ์ อย่าเพิ่งไปคิดมาก อย่าเพิ่ง เอ่อ บางคนเนี่ยมันมีความรู้สึกเหมือน energy ลบมากนะ เหมือนคิดสั้นหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ อย่าเพิ่งคิดแบบนั้น เราอาจจะถึงทางตัน เราจะเจอทางตัน แต่เดี๋ยวมันก็มีทางออกให้นะคะ มันอาจจะมาวินาทีสุดท้าย แต่สุดท้ายเนี่ย ให้รู้เลยว่าเดี๋ยวมันก็มานะคะ ไม่ว่าคุณจะเผชิญกับอะไรในเรื่องไหนก็ตาม ด้านไหนของชีวิตก็ตามนะคะ ที่มันแย่มากๆ อยากให้คุณเนี่ยอดทนเข้มแข็งเดินหน้าต่อไป มีความหวัง พยายามหาความหวังในด้านที่ดีให้ได้ ความหวังที่จะพาตัวเองไปเจอสิ่งดีๆนะคะ พยายามแบบบิวตัวเองนิดหนึ่ง เหนื่อยก็พักอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ลองดู แล้วเดี๋ยวคุณจะพบเจอกับสิ่งดีๆนะคะ แล้วก็ให้เราลืมอะไรที่มันผ่านไปแล้ว อะไรที่มันพลาดไปแล้ว อะไรที่มัน มันผิดหวังไปหมดอะ ให้ลืมไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปเก็บมาคิด เก็บมาคิดก็เท่านั้น เก็บมาคิดก็ไม่ได้ช่วยให้ดีขึ้นนะคะ เราต้องอยู่กับปัจจุบันแล้วมองไปข้างหน้า แล้วก็สร้าง mindset ใหม่ ตั้ง mindset ขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวคุณก็จะเจอกับ เรื่องราวดีๆ หรือสิ่งที่คุณต้องการได้เหมือนกันนะคะ แต่แค่ว่ารู้ไว้ว่าเวลาที่คุณอยากให้มันเกิดขึ้นอะอาจจะช้ากว่าที่คุณอยากให้มันเกิดขึ้นแค่นั้นเองนะคะ เวลา timing มันจะช้าหน่อย ทุกอย่างจะโอเคนะคะ ทุก ทุกอย่างมีทางออกเสมอ และแอนมองว่าคนกองที่หนึ่ง ถ้าคุณอยากจะเจอความรักที่ดีนะคะ เมื่อถึงเวลาคนคนนั้นจะเข้ามาในชีวิตนะคะ คนคนนั้นจะเข้ามาในชีวิตแน่นอน แล้วคุณจะมีความสุขมาก เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งเศร้า อย่าเพิ่ง ทิ้งหรือเทบางสิ่งบางอย่างตอนนี้ให้คุณอดทนและเดินหน้าต่อไป เดี๋ยววันนั้นมาแล้วคุณจะรู้สึกแบบ เหมือนขอบคุณพระเจ้ามากๆ เห็นคุณค่าแบบเฮ้ยดีนะวันนั้นฉันไม่เลิกอะไรเงี้ย มันเลยทำให้เรามาถึงวันนี้ มันจะเป็น feel นั้นนะคะ ให้รู้ว่าทุกอย่างจะโอเคนะคะ แต่คุณต้อง อดทนแล้วก็พยายามฝึกเข้าไว้นะคะ ฝึกคิด การที่เราจะคิดดีได้ การที่เราจะเข้มแข็งได้ เราต้องฝึกนะคะ ค่อยๆฝึก ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ แต่อย่าหยุด อย่าหมดหวัง อย่าท้อแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นพลังงานบอกว่าอดทนฝึกเดินหน้าต่อไป เดี๋ยวมันก็เกิดขึ้น เดี๋ยวมันก็มานะคะ ตอนนี้พยายามใช้เวลากับตัวเอง อยู่กับตัวเองไปก่อนนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายอย่าลืม take care ดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็มีอย่างหนึ่งด้วย เหมือนคุณอย่าเดาตัวเองนะคะ อย่าพูดถึงตัวเราในด้านที่ลบว่าเราทำไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย แนวเนี้ยห้ามพูดเลยนะ มันจะดูเหมือนไม่ได้ลบมาก แต่มันเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึก ไม่ balance อะ มันไม่มั่นคงอะค่ะ มันเป็นคำพูดที่แบบ มันไม่ฟันธงอะ เออ พอมันไม่ฟันธงปุ๊บกฎแรงดึงดูดไม่ทำงานนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองไปก่อนช่วงนี้นะ ฝึกเข้าไว้ ฝึกทำ ฝึกอะไรเดี๋ยวเราก็ทำได้ อย่าไปคิดว่าเหมือนบางคนอาจจะเห็นคลิปลดน้ำหนัก โอ๊ย ทำยาก ฉันกินไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย ลองทำ ฝึกทำวันละนิด วันละมื้อ วันละอย่างนะคะ ฝึกดื่มน้ำวันละแก้ว <laughs> สองแก้วน้ำเปล่าอะไรเงี้ย แทนนะคะ แทนแบบน้ำหวาน น้ำอัดลมเงี้ย ลองฝึกดูนะคะ เดี๋ยวเราฝึกไปเรื่อยๆ เราจะทำได้เอง มันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทำได้เลยในวันนั้น ในอาทิตย์นั้น ในเดือนนั้น มันอาจจะทำกว่าที่เราจะเริ่มเข้าที่เข้าทางเนี่ย มันต้องใช้เวลานะคะ แต่ขอให้ฝึกแล้วเดี๋ยวคุณจะทำได้ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สองกันค่ะ กองที่สองนะคะ เป็นการอ่าน General มาดูส่วนตัวได้ที่ v star เก้าเก้าเก้า นะคะ ถามได้ทุกเรื่องทุกอย่างปรึกษาได้เลยนะคะ บางคนไม่รู้จะปรึกษาใครเนาะ เรื่องเครียด เรื่อง sensitive อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดีกว่าเก็บไว้คนเดียวนะ จะได้ช่วยดูให้ว่าควรจะทำยังไงจะเป็นทางออกที่ดีนะคะ โอเค ดีสำหรับคุณนั่นเองนะคะ อะไรเงี้ย เหมือนติดขัดนะคะ ชีวิตอาจจะรู้สึกติดขัดหรืออยู่ในช่วงแบบรอ บางคนรอ รองาน รอความรัก รอทุกอย่าง <laughs> ชีวิตเหมือนแบบมันไม่มีอะไร ชัดเจน มันรู้สึกเบื่อ มันรู้สึกนอย ดูจากรูป energy มันแล้วพลังงานมันขึ้นแบบว่า เอ้ย เมื่อกี้ที่อันเห็นคือแบบ มันอาจจะอยู่ในช่วงที่แบบมันนิ่งอะ มันรีแลกซ์เกินอะ มันว่างเกิน มันรู้สึกแบบว่างเปล่า นิ่ง ไม่รู้จะยังไงกับชีวิต ไม่รู้จะไปทางไหน ไม่รู้จะเจออะไร ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นกับเราหรือเปล่านะคะ แต่บอกไว้เลยว่ามันมีสิ่งที่ดีเกินความคาดหมายนะคะ กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ กำลังจะเข้ามา แต่คุณต้อง เอ่อ พยายามแบบ พยายามเขาเรียกอะไรนะ อดทนรอ รอนิดหนึ่งนะคะ บางทีโอกาสมันจะมาในรูปแบบที่เราคิดไม่ถึงนึกไม่ถึงนะคะ อยากให้ลองดู บางคนอาจจะลองแบบลองแบบออกกำลังกายไหม ลองลดน้ำหนักไหม ลองทำอะไรในสิ่งที่ตัวเราเองอยากทำไหม ลองหา passion ดูไหม ลองฝึกทำดูไหม บางคนอยากจะเปิดร้านขนมร้านอาหารอะไรเงี้ย หรือบางคนอยากจะเปิดกิจการ ลองอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆก่อนไหม ลองดูก่อนเผื่อมันจะดีนะคะ แล้วคำว่าออกกำลังกายเหมือนการเห็นไดเอทไง อยากให้ลองไปออกกำลังกายดู ลองหาอะไรใหม่ๆทำ ลองใช้ชีวิตใหม่ๆ เผื่อจะแบบดึง passion กลับมาได้ เผื่อเราจะสร้าง passion ใหม่ๆ กลับมาให้ตัวเราได้นะคะ ไปหา passion ให้ตัวเอง หาความสุขให้ตัวเอง ไม่ต้องคิดมาก หาอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกทำแล้วเรา enjoy แล้วมีความสุขนะคะ เป็นตัวเองได้เลยกองนี้ ช่วงนี้อยากจะให้แบบดูแลสุขภาพนิดหนึ่งนะ ใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ พยายามออกกำลังกายเบาๆ พยายามปรับปรุงการกินนะคะ ทุกอย่างมันใช้เวลาเดี๋ยวก็ดีนะ ลองดูนะคะ รู้สึกว่าถ้าท่านี้ไม่ work ก็เปลี่ยนท่าใหม่ก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเจอไอ้สิ่งที่มันตอบโจทย์กับร่างกายเราเองนะคะ หลักๆก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพหรือ การทำตามความฝันตัวเอง อยากให้คุณลอง ลองเดินด้วยตัวเองสักครั้ง ลองทำดูสักครั้ง อะไรจะเกิดให้มันเกิดนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มเดินหน้า เดี๋ยวโอกาสต่างๆก็เข้ามา เดี๋ยวคุณก็จะเจอเส้นทางนะคะ ที่จะทำให้คุณได้ไปต่อเอง คุณมีพรสวรรค์นะคะ พูดเสร็จคำนี้ก็ออกมาให้เลย ไม่ต้องเอาใจทุกคนนะ กองนี้บอกเลย คุณเป็นคนที่แบบชอบเห็นใจคนอื่น มากเกินไป คุณจะชอบไปพีซคนแบบไม่รู้ตัว <laughs> นะคะ บางทีความหวังดีของเราและมีเมตตาของเรากับผิดคนผิดที่ผิดเวลามันจะไม่เกิดผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นต้องเลือกต้องดูนิดหนึ่ง เราไม่จำเป็นต้องตามใจคนอื่น เราไม่จำเป็นต้องแบบว่าฉันต้องทำงานนี้เพราะที่บ้านต้องการ แต่ทั้งที่ใจเรารักอาชีพอิสระหรือรักที่จะทำอะไรในรูปแบบของเรานะคะ ขอให้เดินตามความฝันนะ เพราะว่าเมื่อถึงเวลาคุณมีความสุขแล้วคุณก็จะเจอความมั่นคงแล้วทุกคนจะแฮปปี้ด้วยนะคะ สุดท้ายเราต้องเลือกเส้นทางเดินตัวเองนะ ชีวิตของคุณในวันข้างหน้ามีโอกาสที่จะมีเงินนะคะ มีโอกาสที่จะรวย มีโอกาสที่จะมีความมั่นคงในด้านการเงินการงานมากๆ อย่าไปกลัวนะคะ แต่ว่าตอนนี้ต้องกล้าตัดสินใจด้วยตัวเอง อย่าไปฟังคนอื่นมากนะคะ ฟังเสียงตัวเองเป็นหลักเลย <coughs> อันนี้อีกครึ่งหนึ่ง แต่เหมือนกับว่า ตอนนี้มันเป็นกองนี้เหมือนรีแลกซ์พักเบรกนะคะ ยังไงก็ไม่รู้นะ กองสอง รีแลกซ์พักเบรก อยู่กับตัวเองนะคะ ให้โฟกัสในสิ่งที่เราต้องการ ไม่ใช่ในสิ่งที่เราไม่ต้องการ สิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราอยาก อยากให้มันเกิดขึ้น โฟกัส ฝึกโฟกัสนะคะ แต่สิ่งนั้นไปก่อน ไม่ต้องคิดอะไรมาก โอ๊ย good news coming อันนี้คือหล่นลงไป แต่ว่าติดอยู่ที่ขานะคะ พักผ่อนได้ ช่วงนี้ถ้ารู้สึกว่าไม่อยากทำอะไร อยากดูแลสุขภาพก็พักผ่อนไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีข่าวดีเข้ามา อาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากสถานที่ จากใครบางคน จากอะไรที่คุณรอหรือเปล่า ตอนนี้มันเหมือนเป็นช่วงแบบความรู้สึกอะไรไหม กองนี้แอนเห็นภาพแล้ว เหมือนเรารอเครื่องอะ เรารอรถอะ แล้วเราแบบรอขึ้นเครื่อง รอรถมา ใช่ เราต้องไปถึงก่อน บางคนก็อาจจะโชคดีนั่งรอแค่ชั่วโมงเดียว บางคนก็สองชั่วโมงใช่ไหมคะ แต่ว่าทุกคนต้องรอหมด เพราะฉะนั้นช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ว่าง รอแล้วคุณทำอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็พยายามหาอะไรที่เราทำด้วยตัวเองได้ หรือโฟกัสที่ตัวเองอยู่กับตัวเองไปก่อนสำหรับบางคนนะ เดี๋ยวมันก็จะมี โอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเข้ามา ทำให้คุณเนี่ย ได้ไปตื่นเต้นได้ไปสนุกกับสิ่งนั้นนะคะ แล้วก็ให้รู้ไว้ว่ามีความเชื่อความศรัทธาต่อไปนะคะ มันจะช่วยดึงดูดโอกาสดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาให้คุณอีกเยอะเลย มีไพ่ไพ่ที่ตกไปนะคะ จะเป็นเรื่องมันเป็นคำว่า เงินกำลังจะเข้ามา แล้วก็คุณจะได้เดทกับใครบางคน Have faith นะคะ เชื่อศรัทธาต่อไปอย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ สิ่งที่คุณขอ เอ่อ พรที่คุณขอ สิ่งที่คุณต้องการมันสามารถเกิดขึ้นได้ แต่อาจจะยังไม่ใช่ ในช่วงนี้ อาจจะเป็นเรื่องของ ในระยะใกล้ๆ เวลาระยะใกล้ๆนี้แหละ ไม่ไกลหรอก นะคะ เดี๋ยวก็จะมีข่าวดีเข้ามา เดี๋ยวก็มีสิ่งดีๆเข้ามา เมื่อไหร่ที่เราแบบความรู้สึกเหมือนแบบอะไรนะ คนว่างงานก็จะเครียดเนาะ พอได้งานก็ไม่เครียดนะ ไปเรียกเครียดเรื่องอื่นแทน แต่ว่ามันคนละแบบความเครียดกันคือ เรามีความรับผิดชอบ เรามีค่าใช้จ่ายนะคะ เราไม่มีงาน ไม่มีเงินเข้ามา มันจะเครียดแบบเครียดกดดันอะไรเงี้ย แต่ถ้าเรามีงานอะ มันจะไม่ได้เครียดกดดันขนาดนั้น มันจะเครียดแบบ อาจจะเรื่องงาน เรื่องเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ย มันก็ยังดีกว่าที่มาเครียดกดดันเนาะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเดี๋ยวเงินจะเข้ามา เดี๋ยวคุณก็จะได้เดทกับใครนะคะ ใครที่แบบเบื่อความเป็นโสดมากๆเนี่ย บอกเลยเดี๋ยวก็มีคนเข้ามาขอคุณเดท เดี๋ยวก็มีคนเข้ามาบอกชอบบอกรักคุณ ถึงตอนนั้นคุณก็จะไม่มี โมเมนต์นี้อีกแล้ว โมเมนต์ความโสด ความอยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นใช้ชีวิตในรูปแบบของเราให้เต็มที่เลย ใช้ชีวิตกับความโสดให้เต็มที่ เพราะเมื่อไหร่ที่คนคนนั้นเข้ามา เราจะไม่มีโมเมนต์นี้แล้วนะ เพราะเวลาของเราก็ต้องแบบไปใช้กับเขานะคะ เดี๋ยวเราจะรู้สึกว่า เออ ถ้าตอนนั้นน่ะ เออ มีเวลาน่าจะทำนั่นทำนี่นะ ใครจะไปรู้ใช่ไหม เดี๋ยวงานเข้ามา เดี๋ยวความรักเข้ามานะคะ เพราะเราไม่รู้ไง เราเลยต้องใช้เวลาในแต่ละวัน ในแต่ละโมเมนต์ให้เต็มที่กับตัวเราเองนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ไม่ต้องกังวลนะ กองนี้มันเป็นแค่ช่วงแบบรอเดี๋ยว เดี๋ยวรถก็มารับคุณนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สามกันค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สามนะคะ เป็นการอ่าน General นะคะ แนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v star เก้าเก้า ทำได้ทุกอย่างเลย บางคนไม่รู้จะปรึกษาใครนะคะ ก็มาได้จะได้ดูให้ว่าควรจะทำยังไง ต้องทำไงดีนะคะ ดีกว่าเก็บไปเครียดคนเดียวนะคะ บาง บางเรื่องเข้าใจเลยน่าอาย อาจจะไม่กล้าพูดหรือไม่รู้จะถามไงมาได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะได้ช่วยดูให้เนาะ กองสาม พลังงานอยากจะบอกอะไรกับคุณ Find your passion นะคะ ให้อภัยนะคะ กับใครที่ทำไม่ดี แล้วก็การให้อภัยนั้นไม่ได้หมายความว่าให้อภัยแล้วต้องกลับไปทำดีกับเขานะ การให้อภัยก็คือแบบ เราจะไม่โกรธไม่เกลียดคนคนนี้ นะคะ เราเหมือนจะแบบ เออ ใครทำไม่ดีกับเรา เราปล่อยวาง ปล่อยผ่าน แล้วเราก็มาโฟกัสที่ตัวเองนะคะ ให้มากที่สุดนะคะ ต้องรู้จักปฏิเสธนะ มีคำว่า no อยู่ใต้สำรับเนี่ย คุณต้องกล้าที่จะปฏิเสธคนบ้าง ไม่ใช่แบบตามใจทุกคนไปหมดอะไรเงี้ย เกรงใจสงสารอะไรเงี้ย เราบางครั้งก็ต้องแบบรักตัวเองให้เป็นก่อนนะคะ การรักตัวตัวเองก็คือต้องทำให้เรามีความสุข แล้วพอเรามีความสุขเราถึงจะแบ่งได้ ถ้าเรายังไม่มีความสุขเนี่ย เราไปช่วยคนอื่นอะเราแย่นะ เราแย่มากนะคะ เราจะแย่มากๆเลย เอ่อ ให้หา passion หาในสิ่งที่เราชอบ ทำเลือก ถ้าใครอยากจะแบบเปลี่ยนเส้นทาง แอนเห็นว่าอยากจะย้ายงาน ย้ายการเรียน อยากจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศ อยากจะเดินทางอะไรเงี้ยก็เด่นนะ สามารถทำได้นะ คุณเลือกได้ ถ้ามันเป็นความสุขของเรา เราเลือกเดินเลย ไม่ต้องคิดมาก สิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราทำให้รู้สึกว่ามันจะทำให้เรามีความสุข โดยที่เราไม่รู้ว่ามันจะมีความสุขไหม แต่เรารู้ว่าเราชอบแล้วเราอยากทำ เดินหน้าเลยนะคะ แล้วก็ให้อภัยกับคนที่ทำไม่ดี เพราะว่าเราจะได้ move on จากตรงนั้น บางครั้งการให้อภัยก็คือจะทำให้เราเนี่ยปล่อยวางแล้วก็ออกจากตรงนั้นได้ โดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ ก็ อย่าไปตามใจคน อย่าไปการให้อภัยการยกโทษให้เป็นสิ่งที่ดีนะมองว่าจะได้แบบไม่ต้องมาแบบ เครียดแค้นกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ อย่าเผลอกลับไปตามใจเขาหรือ กลับไปตรงนั้นมันมันไม่ได้ช่วยให้ดีขึ้นมันจะยิ่งแย่กว่าเดิมนะคะ การให้อภัยก็คือแค่เราแบบไม่ได้ เก็บเขามาในความคิดแล้ว แต่ก็ไม่ได้ให้เรากลับเข้าไปในชีวิตเขานะ เพราะเรารู้ว่าอะไรไม่ดีอ่ะ อย่าพาตัวเองเข้าไปในสิ่งที่มันไม่ดีนะคะ แล้วก็ให้รู้ไว้ว่าคุณคู่ควรกับคนที่เห็นคุณค่าของคุณ เมื่อไหร่ที่เราเริ่มเห็นคุณค่าตัวเองนะคะ คน มันเหมือนกับเมื่อไหร่ที่เราเห็นคุณค่าตัวเองให้เกียรติตัวเองเนี่ย เดี๋ยวคนรอบๆด้านจะเริ่มเห็นคุณค่าและให้เกียรติคุณ แต่ถ้าคุณยังแบบอยากให้คนมาเห็นคุณค่าเราหรือเห็นแบบความดีของเราหรือเห็นตัวตนเราอะ แต่เรายังไม่เห็นตัวเองอะ มันยากนะ เรายังไม่เห็นเลยอะ แล้วใครจะเห็นใช่ไหมคะ บางทีเราต้องใช้แบบ คำพูดแนวนี้เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยเห็นบางอย่างนะคะ แล้วก็ให้รู้ไว้ว่าคุณคู่ควรกับความรักที่ดีกับสิ่งดีๆกับงานที่ดีเหมือนกัน เพราะคำว่า love เนี่ยมันคือ ทุกอย่างจริงๆนะคะ งานที่ทำแล้วมีความสุข ความรักที่ใช่นะคะ ปาฏิหาริย์มีจริงอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ เมื่อไหร่ที่ถึงเวลาปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณก็จะเจอคำว่าปาฏิหาริย์ก็คือสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆนะ เรื่องไหนก็ได้อะไรก็ได้นะคะ อย่ามองไปที่ข้างหลังของคุณจะแบบว่าอะไรผ่านไปแล้วก็ปล่อยไป อย่ากลับไปที่เส้นเดิม อย่ากลับไปทางเดิม อย่ากลับไปสถานที่เก่าๆอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้ช่วยให้ดีขึ้นนะคะ อยากให้เดินหน้าแล้วไปลุยเอาดาบหน้า ไปเสี่ยงเอาดาบหน้าดีกว่า อย่างน้อยที่ใหม่โอกาสอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ แต่ถ้าที่เก่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นยังไง คนคุยเก่าความรักครั้งเก่าเหมือนกัน เรารู้แล้วมันเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเดินไปข้างหน้าเปิดใจใหม่อีกสักครั้งนะคะ เมื่อไหร่ที่เราเริ่มรักตัวเองสิ่งดีๆจะเข้ามา และสิ่งดีๆจะไม่ทำให้เราผิดหวังแน่นอน แต่ต้องใช้เวลานะ อย่ารีบนะคะ ให้รู้ไว้ว่า อย่าเครียด อย่าคิดมากด้วยกองนี้ อย่าเพิ่งไปคิดมาก อย่าเพิ่งไปเครียดเรื่องอนาคตดวงคุณอาจจะเปิดช้ากว่าชาวบ้านชาวช่องเขาแค่นั้นเอง แต่เดี๋ยวสุดท้ายเมื่อถึงเวลามันก็จะเปิดนะคะ มันก็จะเปิดจะเกิดขึ้นให้กับคุณนะคะ ได้คำว่าอย่าหยุดนะคะ อย่าหยุดที่จะทำตามความฝัน อย่าหยุดที่จะเชื่อ อย่าหยุดที่จะคิด ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเข้ามาในปีนี้ปีถัดไป หรือเราจะต้องรอมันหนึ่งปีสองปีก็ตาม อย่าหยุดที่จะทำตามความฝันของเรา อย่าหยุดที่จะทำตาม passion เรานะคะ ใต้สำรับได้คุณจะได้แต่งงานนะคะ ถ้าใครที่อยาก รู้ว่าอนาคตยังจะมีโอกาสได้ เจอใครสักคนไหม จะได้แต่งงานไหม จะได้สร้างครอบครัวไหม ได้นะ นะคะ ได้แต่อาจจะช้ากว่าที่คนอื่น แล้วกว่าที่คนอื่น สมมติคนอื่นเขาเจอกันสามสิบคุณอาจจะเจอสามสิบห้าอย่างเงี้ย ก็ได้นะคะ แต่สุดท้ายคุณก็ได้ แล้วมันอาจจะดีกว่าคนอื่นที่เขาเจอกันไวด้วยซ้ำ คุณไม่รู้หรอกว่าพระเจ้าเตรียมอะไรมาให้คุณ แต่ที่รู้ๆยิ่งนานยิ่งดีแน่นอน แอนคิดอย่างนี้เสมอ ยิ่งนานมันต้องดี <laughs> ยิ่งมานี่ต้องฟูล ยิ่งนานเนี่ยต้องฟูลแพ็กเกจแล้วนะ ถ้ารีบอาจจะได้แค่แบบ หนึ่งสองอย่างอะแต่ถ้าเกิดแบบนานเนี่ยอาจจะคิดเลยว่า full package ทุกอย่าง <laughs> นะคะ บางทีเราก็ต้องเอาแบบเอ่อ mindset ดีๆใส่ลงไปเพื่อที่จะ build พลังงานเราเพื่อที่จะให้กำลังใจตัวเองนะคะ เราคิดอะไรยังไงเราเชื่ออะไรแบบไหน มันจะได้แบบนั้นจริงๆ ประมาณนี้นะกองที่สามลองไปทำดูนะคะ เป็นกำลังใจให้มากๆเลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ